สวัสดีค่ะเฟิร์สจากคอนโดไทยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ ไอดีโอ วุฒากาศค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้อง Type Studio ค่ะ จากประตูทางเข้านะคะ ชั้นวางทีวีนะคะ ทีวีค่ะ โซฟานะคะขนาดสองที่นั่งค่ะ เครื่องปรับอากาศนะคะหนึ่งเครื่องค่ะภายในห้องนี้ ถัดมาด้านข้างค่ะในส่วนของที่นอนนะคะห้าฟุตค่ะพร้อมโต๊ะข้างหัวเตียง ผ้าม่านนะคะเป็นผ้าม่านทึบหนึ่งชั้นค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ และโต๊ะเครื่องแป้งแบบยืนค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของห้องครัวค่ะ มีตู้เย็นนะคะ ครัวบิวท์อินค่ะ เตาไฟฟ้านะคะ ด้านบนมีไมโครเวฟค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ มีประตูกั้นนะคะ แยกระหว่างเปียกกับแห้งค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของระเบียงด้านนอกนะคะ วิวด้านนอกจากห้องนี้ค่ะ วิวเดียวกับ บริเวณห้องนอนนะคะ ห้องนอนค่ะโดยรวม แบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook แอด คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช